สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินนส3กที่ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จะเป็นแปลงทางด้านขวามือของพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็คือปลูกข้าวโพด นี่ครับนี่คือแปลงนี้ ตรงนี้จะเป็นแนวที่นะครับ เป็นแนวที่ลึกเข้าไปประมาณ 120 เมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำอ้อมเลยนะครับ อ้อมทั้งหมดเลย ด้านนี้จะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนสาธารณะ ยาวประมาณนะครับที่ติดทางสาธารณะอยู่ที่ประมาณ 300 เมตรครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นวิวเขาแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูวิวเขาครับ ภาพช้าหน่อย นี่นะครับ เป็นวิวเขาแบบนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นวัดมันคล้ายๆวัดป่าครับคล้ายๆวัดป่า แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นวิวเขา เดี๋ยวให้ดูวิวเขาด้านนี้ครับ นี่นะครับ เป็นวิวเขาแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนน ซึ่งห่างจากหมู่บ้านออกไปประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้จะมีเสาไฟนะครับ เสาไฟยาวเลยนะครับ ยิงยาวมา กลับมาดูแปลงนี้ครับ นี่คือสิ่งแวดล้อมด้านข้างแล้วนะครับ ด้านนี้ ที่ติดทาง 300 เมตรนะครับ ก็จะมีเสาไฟอยู่ประมาณ 9 ต้น แล้วก็มีตีนเขา ซึ่งที่ตรงนี้นะครับเป็นสปกนะครับ เป็นสปกส่วนด้านนี้เป็นนส3กนะครับ หรือครุฑเขียว ด้านหลังที่มองเห็นเป็นทิวต้นไม้นะครับ จะเป็นคลองน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลองน้ำกันนะครับ นี่คือวิวเขาติดตีนเขาเลยนะครับ ซึ่งด้านหน้าที่มันกว้าง 300 เมตรเนี่ยมันก็สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับ พื้นที่มากมายเลยทีเดียวครับ ทางก็จะเป็นหินคลุกแบบนี้ครับ ห่างจากหมู่บ้านออกไป <coughs> ประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลท่าข้าม ซึ่งจะห่างจากตัวอำเภอชนแดนนะครับ อยู่ที่ 9 กิโลเมตรแค่นั้นเอง ห่างจากตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ 51 กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวจังหวัดพิจิตร 86 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ 351 กิโลเมตรครับ ซึ่งที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีถนนเส้น 113 ซึ่งเป็นเส้นหลักนะครับ ห่างออกไปประมาณสัก 3 กิโลเมตรครับ ก็จะไปทางด้านนี้นะครับ ไปทางด้านนี้ก็จะออกไปหมู่บ้านแล้วก็ออกไปเส้น 113 ครับ ด้านหน้าจะเป็นวิวเขาแบบนี้ครับ หาค่อนข้างที่จะยากนะครับที่เป็นแปลงแบบนี้แล้วมีวิวเขาติดทางแบบนี้แล้วก็มีไฟครับมีเพื่อนบ้าน ส่วนด้านนู้นนะครับจะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ 5-6 หลัง แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอีก2หลังนะครับอยู่ท้ายแปลงก็จะมีครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู สระน้ำกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับซึ่งก็จะไหลไปด้านนี้จะไหลไปด้านหลังของคลองของแปลงนะครับของแปลงที่ดินนะครับตอนนี้คือฝนไม่ตกน้ำก็จะน้อยหน่อย ก็จะยาวรอบไปนะครับไปเรื่อยๆจนถึงปลายที่เลยนะครับความยาวก็หลายร้อยเมตร สำหรับท่านที่ อยากกักเก็บน้ำนะครับก็คือสระขุดสระขุดบ่อแล้วก็เพื่อจะดึงน้ำจากธรรมชาติตรงนี้จากตีนเขาตรงนี้นะครับเข้าไปในบ่อของเราก็ได้นะครับ มันก็จะยาวไปแบบนี้ครับเป็นทิวต้นไม้ยาวไปจนถึงท้ายแปลงเลยครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นท้ายแปลงนะครับนับจากที่ผมยืนอยู่เมื่อสักครู่นะครับจนมาถึงตรงนี้เนี่ยระยะทางประมาณสัก300เมตร ด้านนี้จะเป็นท้ายแปลงนะครับ เสาไฟก็จะยาวไปถึงนะฮะยาวไปถึงนู้นก็จะมีบ้านคนอยู่ 7-8 หลังด้านนู้นนะครับก็จะมีทางไปอีกเป็นทางลาดไปหมู่บ้านครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังครับ อันนี้คือด้านข้างที่มานะครับ อันนี้ก็คือปลูกข้าวโพดยาวเลย สำหรับแปลงนี้นะครับเนื้อที่โดยรวม ประมาณนะครับต้องคำว่าประมาณเพราะว่า ในใบจริงๆนั้นมีแค่10ไร่ครับแต่ผมลองวัดโดย ทางโทรศัพท์แล้วประมาณ18ไร่ คือเนื้อที่นส3กมันก็ยังไม่แน่นอนไม่ชัดเจนนะครับเหมือนนส4ครับจะต้องมีการรังวัดใหม่ ฉะนั้นเจ้าของนะครับก็ ประกาศขายในราคาไร่ละ 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาท หากใครที่สนใจที่อยากได้นะครับก็อาจจะต้องมีการวางมัดจำ แล้วแกนะครับจะนำเอาเงินมัดจำในส่วนตรงนี้ ไปทำรางวัด เพื่อที่จะเช็คว่าพื้นที่จริงๆมีกี่ไร่นะครับแล้วก็เราก็ซื้อตามจำนวนที่รางวัดใหม่นะครับ ในเอกสารจะมีอยู่ประมาณ10ไร่นะครับ แต่พื้นที่จริงๆมันกว้าง ประมาณ 18-19 ไร่ครับฉะนั้นท่านไหนที่สนใจอยากได้ที่ดินนส3กแปลงนี้ซึ่งมีไฟมีถนนมีเพื่อนบ้านมีวิวเขา ในราคาไร่ละ 110,000 บาทนะครับก็ต้องมีการมัดจำไว้ก่อนนะครับวันสัก 50,000 บาทแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้าของจะนำเงินส่วนนี้ ไปจ้างรางวัดเพื่อจะมารางวัดสอบเขตใหม่แล้วก็ในส่วนที่เหลือเมื่อเรารู้ว่า แปลงนี้กี่ไร่กันแน่นะครับเราก็จะได้จ่ายเงินในส่วนที่เหลือ ในส่วนของค่าโอนค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับเจ้าของเขาโอนให้ฟรีเจ้าของจะโอนให้ฟรีนะครับในราคา 110,000 บาทครับ ก็สามารถปลูกปัจจุบันนะครับ ก็ปลูกข้าวโพด แต่ละปีก็จะมีการปลูกข้าวโพดครับ หน้าทางที่มันติดถนนแบบนี้นะครับ เราสามารถทำกิจการหรือทำอย่างอื่นได้เยอะมากๆครับ เส้นตรงนี้จะเป็นทางลัดเลาะเขานะครับ ระหว่างบ้านกุฏิพระไปจนถึงคลองประหมอครับ แล้วก็ออกไปที่ตัวอำเภอชนแดน โดยส่วนมากนะครับ ขนส่งว่าจะเป็นเคอรี่เคอร์แฟตเคอรี่แล้วก็แฟตนะครับ จะสัญจรเส้นทางนี้เพราะว่ามันสามารถลัดเลาะไปตัว หมู่บ้านต่างๆ ได้ใกล้นะครับลอดตีนเขาไป นะครับ นี่คือวิวเขา เร็วไปหน่อยนี่นะครับ นี่คือวิวเขาตีนเขาเลยนะครับตีนเขาเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสปกส่วนด้านนี้นะครับ ขวามือของเราก็จะเป็นนส3กครับนส3กก็สามารถที่จะ เข้าแบงก์เข้าธนาคารได้ครับ นี่คือบรรยากาศโดยวิวโดยรอบนะครับ ส่วนด้านหลังที่เป็นทิวต้นไม้ที่เป็นคลองน้ำไหลไป ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะไปถ่ายให้ได้นะครับ เพราะว่ามันโรกมาก ถ้าใครสามารถเก็บน้ำหรือดึงน้ำจากคลองธรรมชาติไปเก็บไว้ที่สระของตัวเองได้จะดีมากครับ ไปปลูกต้นไม้ นี่คือถนนหนทาง ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ ทางเบอร์โทร แล้วก็ ID Line ของผมนะครับ 0981266299 ครับ อนุชานาคพิมพ์ครับ ฟึบ ดูบรรยากาศอีกรอบครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจริงๆ ตัวเลขสำหรับที่ดินแปลงนี้ยังไม่แน่นอนนะครับ จะต้องทำการรังวัดหรือสอบเขตใหม่ก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ จึงจะรู้จำนวนที่แน่นอน แล้วก็ มาคำนวณจ่ายกันนะครับ ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้จะซื้อเก็บไว้จะซื้อปล่อยเช่า หรือจะทำบ้านสวนได้หมดเลยนะครับ สามารถเจาะบาดาลได้บริเวณนี้เจาะบาดาลน้ำออกนะครับ ประมาณสัก60 เมตร ออก 2 นิ้ว นี่คือบรรยากาศยามค่ำครับสำหรับแปลงนส3กที่ดินแปลงนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออยู่ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มีไฟมีถนนมีเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้วัดซึ่งเป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดที่ไม่มีเมรุไม่มีการเผาศพนะครับ อยู่แบบเงียบๆบรรยากาศประมาณนี้นะครับ สนใจทักมาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ